คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะคะ แต่แอดก็ยังมีตัวเด็ดๆเอามาฝากกับท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายอีกนะคะ เพราะว่าพี่ทัศน์ที่อยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ที่เป็นคนดูแล ที่อยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ก็ได้ส่งคลิปนะคะ ส่งคลิปที่พี่ทัศน์ได้จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคกับหลวงปู่สวงมาให้แอดนะคะแอดก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปของพี่ทัศน์จุดธูปขอโชคนะคะแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด กดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของพี่ทัศน์กันเลยนะคะ อาจจะไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าแอดก็ฟังแล้วพี่ทัศน์ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ คือพี่ทัศน์ก็ถ่ายแล้วส่งมาให้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเอาเองนะคะ ว่าพี่ทัศน์ได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวตัวเลขแอดก็จะจดลงกระดาษแล้วก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของพี่ทัศน์กันเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขธูปเสี่ยงทายของพี่ทัศน์นะคะ ก็จุดได้ 291 นะคะ 291 ตัดเล่นก็จะเป็น 9119 2992 2112 ส่วน 2112 นั้นพี่ทัศน์ก็จุดได้พระที่แล้วนะคะ พระที่แล้วพี่ทัศน์จุดได้ 12 นะคะ 1221 นะคะท่านผู้ชม พอพระนี้พี่ทัศน์ก็เลยลองจุดดูอีกทีว่าจะได้ตัวเดิมไหมนะคะ ก็ได้ตัวเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาคือมีเลข 9 มานะคะ ท่านผู้ชม <laughs> ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ คือตัวเดิมก็ยังมี 1221 อยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วพี่ทัศน์ก็ฝากบอกมานะคะว่า อย่าลืม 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 8 ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืม 848 นะคะ พี่ทัศน์บอกมาอย่าลืม 848 นะคะ ที่พิมพ์มาในแชทนะคะ แล้วก็อย่าลืม 549 นะคะ แล้วก็ตรงท้ายคลิปในธูปนะคะ ธูปจะเอียงยังไง แอดก็มองดูแล้วก็แอดก็ไม่เข้าใจนะคะ พี่ทัศน์บอกว่าเหมือนเป็น 567 นะคะ ท่านผู้ชม ข้างท้ายคลิปนะคะ ท่านผู้ชม ก็ลองดูคลิปที่พี่ทัศน์จุดธูปขอโชคกับหลวงปู่นะคะ ก็พิจารณาดูตัวเลขกันให้ดีๆ นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะ แอดก็ไม่อาจที่จะรู้ได้นะคะว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้า จะมาหรือไม่มานะคะ ก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะ บุญวาสนามีก็อาจจะมีโชคมีดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ถ้าบุญไม่มีก็อาจจะไม่มีดวงในทางตัวเลขนี้นะคะ <laughs> ไม่มีดวงทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาจริงๆ นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูกันให้ดีๆ นะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ที่มีการนำเสนอแนวทางให้ดูให้ชมนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆ คนนะคะ จงโชคดีถูกหวยรวยๆ ไปกับตัวเลขธูปเสี่ยงทายของพี่ทัศน์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ พรุ่งนี้